ชื่อชุดว่า รังนกขมิ้นครับ ซิลมิก
มิวสิกครับโอ้โห
โอ้โหพูดผิดอีกแล้วอ่ะ
ปีกปีกทิศปีกปีกอยู่ไหน คิดถึงครูนะให้ตรงครูนะ
อย่าชิดกันนะครับอย่าชิดกัน
ดูหัวแถวสิคะ
ย่ำเท้าไว้ย่ำเท้าไว้ตอนเห็นย่ำเท้าอย่าชิดกันครับ
เอออย่าไปใกล้เขา
ข้างหลังขยายแถวมา
ปีกปีกลูกนักกิจปีก
อย่าชิดกันนะครับเวทีใหญ่มาก
ให้ตรงธนาทิพย์
ยืนโยกไว้ยืนโยกไว้
พักแถวเดียว บินไว้บินไว้บิน
แต่ตั้งตาย่ำเท้าไว้ครับย่ำเท้าไว้
บินบินบินปีกอยู่ไหนบินบิน
ย่ำเท้าย่ำเท้า
บินบิน
หากปากปีกไว้ระวัง
เตชิน
เจ้านกขมิ้นจะบินไปไหน บินไปใกล้หรือไกล คนใดหรือช่วยบอกที
เออเป็นแถวให้ตรงดีมาก
หากบินไกลรังระวังให้ดีหากเหตุร้ายเกิดมี เห็นที่จะต้องโศกสัน หยุดพักเสียหน่อยแล้วค่อยบินทลากลับมาก่อนขวัญตาต้องอย่าเสียเถิดฟังฉัน ประมาทพลาดไป แล้วใครจะช่วยเจ้าทันอยากเตือนให้เจ้านั้นรู้ทันก่อนภัยจะมี เจ้านกขมิ้นจะบินไปไหนบินไปใกล้หรือไกล คนใดหรือช่วยบอกที หากบินไกลรังระวังให้ดีหากเหตุร้ายเกิดมี เห็นทีจะต้องโศกสัน หยุดพักเสียหน่อยแล้วค่อยบินทลากลับมากอดขวัญตาย้อนมาเสียเถิดฟังฉัน ประมาทพลาดไป แล้วใครจะช่วยเจ้าทันอยากเตือนให้เจ้านั้น รู้ทันก่อนภัยจะมี
เชิญพ่อผู้ปกครองของเรียนลำดับประจำที่หนึ่งเข้ามาถ่ายรูปกับนักเรียนครับ
ค้างไว้ยิ้มด้วยยิ้มสวย ยิ้มถ่ายรูป
ใช้เวลาสามสิบวินาทีครับตอนนี้ยิ้มแล้วครับยืนนิ่งแล้วนะครับยิ้มเลย
วริศวริศไม่ชวนเพื่อนเล่นนะคะ
เดี๋ยวผู้ปกครองจะมาถ่ายกับนักเรียน
เดี๋ยวครูให้คนที่ไม่ตั้งใจ
ข้างในแถวเลยนะครับ
วรวีนิ่งแล้วเลยครับวรวี
อยู่ต่อนะ
นิ่งแล้วโอ้โหสวยมากครับหล่อด้วย
ค้างไว้อ่ะค้างไว้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหคนนี้โอ้โหเยี่ยมเลยครับหน้าคุ้นสวยมากเลยครับ
คิดอดทนคิด
ยืนนิ่งนะครับไม่มีหมุนนะ
ครับ หมดเวลาถ่ายรูปครับขอเชิญทุกผู้ปกครองกลับไปในเต็นท์ของตนเองนะครับ
ซ้ายหันครับบีนเข้าครับบีนเข้า ค่อยๆบีบเข้าไปเป็นแถวครับบีบเป็นแถว ขอบพระคุณคุณครูประจำชั้นป หนึ่งทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับและเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับขอบคุณครับ